อ้าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Three Kingdoms Siege and Conquest ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปิดกาชาหาจูล่งกันเนาะสำหรับตัวจูล่งใน ไอ ดี ผมตอนนี้เนี่ยก็มาอยู่ที่ระดับสองดาวนะครับจากการเติมเงินเข้าไปนะครับที่เป็นโบนัสเติมเงินครั้งแรกแล้วก็เติมไปอีกบางส่วนทีนี้เนี่ยยังขาดอีกสี่สิบเศษเพื่อจะทำให้เป็นสามดาวจะเพิ่มความสามารถถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีค่ากำลังใจหรือเกรดยิ่งสูง damage เราก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้จูล่งตีแรงขึ้นมากๆถ้าเปิดได้ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะได้ยี่สิบเศษนะถ้าเป็นตัวซ้ำก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับสำหรับยันของเรามีทั้งหมดสี่สิบแปดใบโอ้อ่ะกดฟรีไปหนึ่งครั้งก่อนเฮ้ยไอเชี่ยกดตู้รวมโอ้ยต้องกดตู้ธรรมดาสิถือว่าตัดดวงไปทีนึงนะโดยโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตู้ก๊กเนี่ยก็จะดีหน่อยตรงที่ว่ามีโอกาสออกแค่สามตัวนี้นะหนึ่งในสามนะครับไม่ต้องลุ้นเยอะเท่ากับตู้รวมที่เป็นแบบวาไรตี้นะมีกี่ตัวเนี่ยยี่สิบเอ็ดตัวโอ้โหหนักเลยครับอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ตามเนี่ยขอให้ได้จูล่งแล้วกันเนาะไปครับห้าใบหลอมๆมาเลยก็ดีนะไม่เอาการันตีฮึบฮึบฮึบพับเฮ้ยไอ้ไอ้เออทำแม่งทำแม่งวะเอาลองอีกสักทีมันแพงนะฮึบฮับฮึบฮึบเออพักก่อนเปิดอีกสิบห้าครั้งเพื่อการันตีขุนพลนะแล้วเราก็ต้องมาลุ้นอีกว่าจะได้จูล่งไหมเอาไปอีกทีครับมาเร็วไปเร็วอึ๊บมันมีเอฟเฟกต์อะไรที่จะทำให้เรารู้ก่อนไหมว่าจะได้แลครับโอ้โหเค็มจัด หกเปอร์เซ็นต์ เนาะมันก็ยากอยู่แหละกดใบเดียวเป่าไฉไปโฉเริ่มไม่ค่อยดีแล้วว่ะทุกคนแย่แล้วเราไม่ได้เทสความเค็มกันมาก่อนเลยนะว่ามันจะเค็มขนาดนี้นะ <laughs> เอาเอาให้ได้อึ๊บปาดเข้าไป เฮ้ย และ อีกวนอู แต่ก็เก่งแหละ ใช่ ตัวนี้เก่งนะครับ สร้าง damage กายภาพต่อทัพศัตรูเดี่ยว หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเข้าสู่สถานะทหารเทพ สร้าง damage โดยคำนวณจากกำลังพลสูงสุด อืม แล้วก็เซียนบูนะครับ ก็คือเมื่อได้รับการโจมตีก็จะตีโต้กลับไปเลยนะครับ ผมว่าเป็นตัวแบกอีกตัวหนึ่งนะครับ การันตีกลับไปที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าใบเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบสามเนาะ สงสัยได้หมดว่ะ หมดแน่เลยวะ จูลงมา ขอแค่สามดาวมันยากนะเนี่ย โอ้ย แล้วโอกาสออกมาจะเพิ่มขึ้นปะ อารมณ์แบบ Genshin Impact ไหม ทุกคน ผมว่าอาจจะเป็นไปได้นะ ยิ่งใกล้อาจจะเปอร์เซ็นต์ยิ่งเพิ่มเยอะ อืม แต่ถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะบอกเนาะ มันอาจจะ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ นับ หายใจเข้าลึกๆครับ หนึ่ง สอง สาม ไป ฮึบฮับ เฮ้ย มา จูลง yes เออ นี่ เศษซ้ำครับ ยี่สิบ อีกทีนึง อีกทีนึง โอ้ย สามดาวยากจัด ถ้า ถ้าไม่เติมบ้างอะ โอกาสที่จะได้สามดาวนี่ยังยากเลยทุกคน คัดฉากไปทีนึง ใบเดียว แงบ จก กวนแป้ง เอ้ย ไม่ใช่ กวนเป่งนะ เอา กองมา อย่า อย่า อย่าออกตรงนี้นะ ไม่เอานะ มันก็มา จูลงไปเลย ไม่ต้อง เฮ้ย ทำไมไอ้นี่ขึ้นน่ะ อ๋อ เราอัพ เราอัพเลเวล โอ้ เรียบร้อย อะไรก็ไม่รู้ โห ตะกี้ที่พลังค่าพลังขึ้นนี่คือไม่เกี่ยวกับเปิดกาชาเลยนะ อัปเกรดเด้งเสร็จพอดีนะครับ อ่ะ เปิดไปอีกใบ หมดและ สี่สิบแปดใบ อืม แต่เกมช่วงแรกเกมก็แจกเยอะอยู่นะ รวมกับที่เราแบบ เอ่อ เติมไปนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ อ้าว อีกสองโล กับ โห การันตี สิบหก สิบหกใบเหรอ โห ได้เสียหยกทองแน่เลย เอ้ย ตำลึงทองแน่เลยวะ ไม่ไม่ เราจะไม่เสียตำลึงทองนะตอนนี้ จะเอาไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้น ย้ำไปอีกสักทีหนึ่ง อย่าไปยอม ไปครับ สาม สอง หนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มาโอ้ยกวนอูเชี่ย แต่ก็ยังดีวะ โอ้ยยี่สิบเศษ มันเป็นเท่าไหร่นะ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ เฮ้ย โอ้โห ไม่มาครับ พักก่อนไหม พักก่อนไหม
A few moments later.
เก้าร้อยห้าสิบ อ่า ก็ได้ลดลงหน่อย เพราะปกติหนึ่ง หนึ่งใบเนี่ย เกณฑ์พลสองร้อยนะครับ ถ้าเปิดแบบเหมาๆก็เก้าร้อยห้าสิบนะครับ เออ ทีเผลอ มาเถอะ จูลงเพื่อจบ โอ้โห จบชีวิตอะดิ เชี่ย ถึงการันตีป่ะเนี่ย ต้องการัน โอ้ สิบแปด เพราะว่ากวนอูมาก่อนนะครับ เอ้า หยกทองมันก็มาเพื่อการนี้แหละ นะ อย่าไป อย่าไปนี่เลย เอาทีมให้เก่งไว้ก่อน นะ <laughs> อย่างอื่นค่อย อย่างอื่นค่อยว่ากันนะ สามดาว ไป ลูกพ่อ จังหวะนี้ความบันเทิงมันเกิดขึ้นแล้วแหละ ฮึบ เฮ้ยมา กวนอู เอาก็ยังดี ได้เสียตังค์แน่เลยวะ ร้อยแปดสิบ ไปอีก อื้อหือ อันจังหวะอย่างนี้นะ คือต้องได้กวนอูอีกทีนึง แล้วก็ ก็ปั๊มอีกร้อยแปดสิบบาทเข้าไป ถึงจะได้นะตัวเนี้ย เชี่ยเอ้ย เกมแม่งเอากูแล้ว
มองหมวก
ส่วนจูล่งเนี่ย
จูล่งแห่งเสียงสารอยู่นี่แหละ พวกเจ้าเตรียมรับความตายซะ
จ้ะ เนี่ย กูได้ตายก่อนคนแรกเลยนะ โอ้ ได้หยกร้อยแปด ได้ตำลึงทองร้อยแปดสิบเลยเหรอ อืม ส่วนจูล่งก็ต้องการยี่สิบนะครับ
ลูก
ปกติผมไม่บันเทิงขนาดนี้นะทุกคน อันนี้บันเทิงเลย <laughs> บันเทิงเริงใจเลย เก้าร้อยห้าสิบ ได้ลดห้าสิบตำลึงทอง มา หกเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ยากหรอก อือหือ ไม่ยากก็บ้าเลย พักก่อน ตำลึงทองเหลืออีกหกพันนะ คิดว่ายังไงก็ต้องได้ แค่ว่าเจ็บมากเจ็บน้อย สูตรครับ หนึ่ง สอง สาม เอาสูตรจากเกมอื่นมาใช้นะ แล้วมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย กับเกมนี้ พัดกันเข้าไป พัดกันให้ฝุ่นตลบ ฮึบฮับ ฮึบฮึบ แอก เละเทะว่ะ เกณฑ์สิบสองครั้งแล้วเนาะ ถ้าออกตัวผู้หญิงมานี่งานหยาบเลยนะทุกคน เฮ้ย ใครชวนผมเล่นเนี่ย พี่ฮิม <laughs> มาเลย อย่าให้ช้า โอ้ย เข็มจาด เจ็ดใบ น่าจะมาได้แล้วนะ อย่าให้ถึงขั้นแบบ ต้องใช้การันตีเรทเลย เอาหมายครับ เอฟเฟกต์ ตุ้มตาม นี่หยกทอง หายวับไปกับตา มา กวนอู อืม เอามา ก็ยังดี แล้ว แล้วยังไง อือจูล่งมันออกยากออกเย็นจังวะ กลับมาที่ยี่สิบสาม เปิดกันแบบบ้าคลั่ง โอ้โห เอากูแล้ว สองพัน ตำลึงทอง ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหม เราต้องทำอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหม หมด หมดแน่ งานนี้ จูล่งเพื่อจบนะ อืม เงียบงันนะ เงียบงันกันไปเลย หยกทองเข้าไปทำอะไรวะ เขาเอาไปเปิดกาชาใช่ไหม ไป ฮึบ เฮ้ยมา ไอ้อุ้ยสี มาจนได้ โอ้มายแล้ว โอ้ หมดวะ เดี๋ยวนะ มันมีวิธีได้จูล่งอีกอย่างหนึ่ง สำหรับ คนเกลือๆอย่างผมนะฮะ พันสองร้อยแปดสิบ ทองแท่ง อืม แต่มันก็จะจบนะ จะได้จูล่งสามดาว แล้วก็ไปโปะกวนอูอีกนิดนึง ก็จะได้กวนอูสามดาวมาอยู่ในทีมนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องพอเท่านี้นะครับ ก็มาเปิดให้เป็นอุทาหรณ์ <laughs> เป็นวิทยาทาน ก็ไม่อย่าเรียกวิทยาทานเลย มาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าโอ้มันออกยากออกน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า โดยส่วนตัวนะ ผมว่าการจะทำหกดาวเนี่ยยากมากเนาะ ต้องเป็นแบบสายเปย์จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความต่างของสายฟรีกับสายเปย์เนี่ย มันถามว่ามันต่างไหมมันต่างแหละ โดยธรรมชาติของมันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่มันต้องเปย์เยอะมากจริงๆครับ ถึงจะต่างแบบมีนัยสำคัญมากๆเนาะ เอาเป็นว่าผมว่าเราไปเกาะเกาะเขาไปตีบ้านคนอื่นไปปล้นสะดมอะไรอย่างงี้ดีกว่านะ เออ เอางั้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi เกมมิ่งไว้ด้วยนะ สำหรับเกม Three Kingdoms Siege and Conquest นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ